ยอดเฉาแล้วมะเขือเทศต้นโปรดฝนตกทุกวันไม่ได้การละต้องรีบขยายพันธุ์แท้ไว้แล้วขอยอดขอยอดขอ 3-4 ยอดบ้านคอยเอิ้นบักเคียเคียใส่ส้มตำอร่อยตำบักฮุงเอาจัดการตัดแต่งกิ่งตัดใต้ข้อตานะตรงนี้ตาเขาจะออกตรงข้อดอกช่อดอกเอาออกก่อนใบเอาออกให้เยอะที่สุดลดการคายน้ำใช้ขวด600 ml ตัดตรงปากออกแล้วก็ใส่กลับลงไปตรงนี้แหละเนี่ยเอาฝาออกกระดาษทิชชู่นะพันเหนือข้อตานี่พันแบบนี้ตามภาพตามคลิปเลยนะนี่ในข้อตาให้จุ่มลงไปในน้ำแบบนี้นะครับเนี่ยให้ข้อตาจุ่มลงน้ำเราก็ต้องเติมน้ำลงในขวดก่อนไม่ต้องเต็มมากนะให้เขาอยู่ระดับนี้อย่าให้ท่วมนะเพื่อให้คลิปสมบูรณ์มาดูกิ่งที่ทำไว้ก่อนหน้าเกือบเกือบเดือนแล้วล่ะพอขยายลงดินแล้วเนี่ยครับดูรากดูราก รากติดเนี่ยสวยงามมากครับผมเดี๋ยวจะทำการลงดินต่อไปนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งในที่ร่มนะ5 วัน 7 วันรากงอกเยี่ยมเลย